กระเป๋าสตางค์สุพิชยา รุ่นแรกรุ่นคลาสสิก รุ่นนี้ 19,700 พิเศษเหลือ 13,900 ส่วนสีแดงที่เห็นอยู่ 29,700 ช่วยในเรื่องของโชคลาภเสริมในเรื่องของงานเรื่องของการทำธุรกิจ เกิดความปัง เกิดความเฮง ชาวราศี พฤษภตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ จะมีในเรื่องของการเดินทางค่อนข้าง เยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้ายที่อยู่อาศัยหรือบางท่าน ติดตามเสด็จผัวติดตามเสด็จแม่เสด็จเมียเสด็จพ่อเสด็จลูกเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภในเรื่องของการเดินทางในช่วง 15 วันนี้ มันจะชัดเจนมากแล้วจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง สำหรับชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 13 มิถุนายนที่รักขาชาวราศีนี้อาจารย์บอกเลยว่าท่านใดที่กำลัง จะมีการเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับเรื่องของงาน ไม่ว่างานเก่าที่ผ่านมามันจะดีเลิศขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่งานใหม่ที่ชาวราศีพฤษภกำลังจะตัดสินใจ เริ่มต้นชีวิตการทำงานใหม่อาจารย์บอกเลยว่าการเงินจะดีขึ้น จะมีความมั่นคงในด้านของการเงินมากขึ้น แต่ชาวราศีนี้ก็มีในเรื่องของภาระต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของ ครอบครัว สุขภาพเสด็จพ่อสุขภาพเสด็จแม่ นี่คือภาพรวมใหญ่ท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัว กับอาจารย์เทพ นะอยากจะดูส่วนตัวก็094 419 8566 สามารถที่จะแอดไลน์ได้ด้วย เป็นแบบนี้เลยอ้าวเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของกระเป๋าสตางค์ก็094 094 781 4568สำหรับกระเป๋าสตางค์มหาเฮงกระเป๋าสตางค์สุพิชยา เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีพฤษภ ท่านใดที่รู้สึกว่าตัวเองมีความกังวล เกี่ยวกับเรื่องของหนี้เรื่องของสิน หรือบางท่านอาจจะมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวกับคดีความต่างๆต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภให้ระวังในเรื่องของอะไร ระวังในเรื่องของการตกกระไดพลอยโจร เพราะหลายๆครั้งชาวราศีนี้มักจะ ชอบช่วยเหลือคน ถามว่าเป็นคนละเอียดไหมเป็นคนละเอียดก็จริงชาวราศีนี้มีพละกำลังค่อนข้างมากกว่าชาวบ้าน ถึงจะเป็นผู้ชายตัวเล็กๆถึงจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแต่ก็ต้องบอกว่ากำลังภายในเนี่ยเขาเรียกว่าเปี่ยม แล้วชาวราศีพฤษภเป็นคนค่อนข้างดื้อ แต่เรื่องการเรื่องงานเนี่ยอาจารย์บอกเลยถึงจะดื้อแค่ไหนก็แล้วแต่ ความขยันของชาวราศีพฤษภมันก็ไปเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ในเรื่องของการเข้าหูเข้าตาผู้ใหญ่มันจะเป็นเฉพาะ หัวหน้าที่เป็นผู้หญิง นะหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงผู้บริหารที่เป็นผู้หญิง เท่านั้นถึงจะเข้าตา เอาเป็นว่าในเรื่องของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ธาตุน้ำใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับธาตุน้ำอาจารย์บอกเลยดี ข้าวปลาอาหาร การธนาคารการเงินต่างๆการประมงการเดินเรือ อันนี้ดีถือว่าอุดมสมบูรณ์ หรือบางท่านจะต้องย้ายประเทศ ย้ายถิ่นฐานแล้วก็รู้สึกว่าสถานที่อยู่อาศัย มันเหมือนจะยังไม่ลงตัวอาจารย์เหมือนมีผีหลอกว่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายความว่าชาวราศีพฤษภ ให้ดูในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ไม่ได้บังคับ เพราะมันมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์บอกว่า อาจารย์เทพมึงอะตอแหลไอ้เหี้ยสัตว์นะ กูไม่เชื่อมึงหรอกเพราะชีวิตกูเนี่ยกูฟังมึงบอกว่ากูจะรวยกูจะรวย กูไปฟังอาจารย์เบียร์ดีกว่า ก็ไปฟังอาจารย์เบียร์แล้วจะมาดูหมอทำไม ถ้าการดูดวงการดูหมอไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้น อย่ามาเสียเวลา อย่ามาเสียเวลาถ้าชีวิตไม่ดีขึ้นที่ละค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องความเชื่อ บนโลกใบนี้เต็มไปด้วยความเชื่อทั้งสิ้น สำหรับชาวราศีพฤษภใครที่อยากจะเสริมสวยใครที่อยากจะเสริมหล่อ ในช่วงจังหวะนี้ถามว่าถ้าหนูจะไปทำศัลยกรรม ถ้าหนูจะต้องผ่าตัดหนูไปเจอก้อนซีสอาจารย์ไม่ใช่ซีสอุ้ยนะไม่ใช่ซีสอุ้ยแต่มันกลายเป็นว่าไปเจอเนื้องอก ไปเจอก้อนซีสต่างๆแล้วถามว่าถ้าหนูจะต้องผ่าตัดในช่วงนี้ถามว่ามันจะมีอะไรแย่ๆไหมอาจารย์บอกเลยว่า ตัดไปเลย อะไรที่ไม่ได้มีประโยชน์กับร่างกายหรือว่ามันทำหน้าที่ของมันเสร็จแล้ว ทำไปเลย แล้วชาวราศีพฤษภจะรู้สึกว่าตัวเองสวยตัวเองหล่อขึ้น15 วันนี้หล่อแค่15 วันพอแล้วความสวยความหล่อมันจะส่งผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของชะตาชีวิตตัวเอง เพราะนั้นใครไปใครมาก็รู้สึกว่าถูกชะตาต้องชะตากับชาวราศีพฤษภ โดยพื้นฐานชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องบอกว่าชาวราศีนี้ส่วนใหญ่แล้วก็ ต้องตกระกำลำบาก ต้องมีความเดือดร้อนเข้ามาในชีวิตเพื่อเสริมในเรื่องของอะไร วัคซีน ทำให้ตัวเองแกร่งขึ้นแข็งแรงขึ้นฉลาดมากขึ้นมองอะไรออกมากขึ้นแต่สุดท้ายปลายทางแล้วหรือว่าระหว่างทาง หลังจากที่เราโดนอะไรมามากมายชาวราศีพฤษภ ใครอยากรวยรวย อย่ามามีคอมเมนต์นะคอมเมนต์มันยาอ่อนอะไรพวกนี้โนนะโน สำหรับชาวราศีพฤษภเรื่องเงินเรื่องทองถ้ามองเป็นโชคลาภอาจารย์มองว่าชาวราศีนี้มีโชคลาภนะ เนี่ยชาวราศีพฤษภมีโชคมีลาภอยู่นะอ๋อเลิศเลิศทีละขา เอาสำหรับชาวราศีพฤษภบางท่านเพิ่งย้ายที่อยู่ใหม่ไม่ว่าจะเป็นคอนโดไม่ว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์ไม่ว่าจะเป็นแมนชั่นไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านต่างๆแล้วมีความกังวลใจว่า อาจารย์ หนูอยู่คอนโดเนี่ย เวลานอนเนี่ย ปลายตีนหนูเนี่ยมันโผล่มาตรงประตูมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ามันเป็นอัปมงคลกับชีวิตหรือเปล่าอาจารย์ หนูขอถามหน่อยแต่ของหนูได้ยิ่งแล้วเลยของผมเนี่ยยิ่งแล้วเปิดประตูมา มันเห็นเตียงเลยผมควรจะทำยังไงดี เอาเป็นว่าความเชื่อเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิศหัวนอนมงคล หรือว่าทิศหัวนอนอัปมงคลความเชื่อต่างๆเหล่านี้คนไทยได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์ ฮินดูเนี่ย เพราะชาวฮินดูหรือว่าศาสนาพราหมณ์ที่เรามีความเชื่อส่งต่อกันมามีในเรื่องของพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับคนตาย เมื่อไรประกอบพิธีเกี่ยวกับเรื่องคนตายก็มักจะนำคนตายหันหัวไปทางทิศตะวัน ตกแล้วกลายเป็นว่ามันดันไปพ้องเสียงกับคำว่าตก พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วมันก็ไปทางทิศตะวันตกมันจะทำให้ดวงเราตกดวงเราซวยหรือเปล่า นี่กรณีหนึ่ง แต่ถ้าเป็นชาวญี่ปุ่น ความเชื่อของเขาคนตายจะหันหน้าไปทางทิศ เหนือ เนี่ยเพราะฉะนั้นความเชื่อต่างๆเหล่านี้มันก็แล้วแต่ภูมิภาคส่วนไอการที่เราจะต้องเตียงเรามันตรงกับประตูถามว่ามันจะเกิดอะไรที่มัน แย่หรือเปล่า สิ่งอัปมงคลมันจะวิ่งเข้ามาหาเราหรือเปล่า คนจีนบอกว่าถ้าหัวโผล่เปิดมาแล้วเจอประตู เปิดประตูเข้าไปแล้วเห็นหัวมันก็จะทำให้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรเราก็จะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของสมอง ปวดหัว แต่ถ้าเปิดมาแล้วเจอตรงประตูพอดีอยู่ตรงระหว่างประตูพอดีมันก็จะทำให้เกี่ยวกับเรื่องของปอด เรื่องของระบบหัวใจระบบต่างๆภายในที่อยู่ในช่วงลำตัวแต่ถ้าตีนโผล่ละอาจารย์ ถ้าตีนโผล่มันก็จะหมายความว่าเฮ้ยตีนเราก็จะสูญเสียพลังงานทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นนี่คือความเชื่อของคนจีนเพราะคนจีนอยู่ใน เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่มันหนาว ในสมัยก่อนอยู่ในกระโจม มันไม่มีห้องต่างๆไม่มีอะไรพอเปิดเข้ามาลมมันก็วิ่งมาเต็มๆทำให้คนจีนสมัยก่อนคนจีนโบราณ เจ็บป่วยง่ายจากอากาศหนาวเพราะฉะนั้นความเชื่อเหล่านี้อาจารย์ เตียงนอนตรงกับประตูเป๊ะเลยเกิดอะไรขึ้นไหมไม่ต้องไปแก้อะไรเลยไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยทางฮวงจุ้ยจริงๆไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลย ตามสบายเลยยกเว้นนอนแก้ผ้าเปิดประตูมาเห็นอะไรหามไง นะ เพราะนั้นอย่าไปเสียเงิน
CK ไก่ทอดชิ้นละ60ค่ะชิ้นละ60ค่ะชิ้นละ60ค่ะ
เสียทองให้อาการแก้ต้องย้ายประตูหรือเปล่าอาจารย์อาจารย์ต้องย้ายประตูหรือเปล่าไม่ต้องทางฮวงจุ้ยถือว่าไม่เกี่ยวอะไรกับฮวงจุ้ยเพราะฉะนั้นจะดีหรือไม่ดีตัวเราส่วนหนึ่ง 6-70% อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของทิศทางเป็นเรื่องของตำแหน่งที่อยู่อาศัยเรา เรานอนหันไปทิศมงคลประจำตัวเราอันนี้ก็เกิดความเจริญรุ่งเรือง แต่ความเจริญรุ่งเรืองเหล่านั้นเกิดจากการกระทำของเราด้วย พอที่อยู่อาศัยเฮง ตัวเราก็เฮงไปด้วย นะเพราะฉะนั้นเรื่องของการ เปิดประตูแล้วเห็นเตียงนอนเห็นที่นอนเราไม่ได้มีผลอะไรทางฮวงจุ้ยจำไว้แค่นี้อ่ะอาจารย์ว่าแค่นี้ส่วนในเรื่องความรักสำหรับความรักชาวราศีพฤษภจะเป็นเรื่องของอะไรเป็นเรื่องของ การไปเกี่ยวข้องนะบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเลิกกันไปนานแล้ว แต่ก็ยังประติดประต่อกันอยู่หรือบางครั้งอาจจะฝัน อาจารย์เทพหนูฝันไม่ดีเลยผัวเก่าได้เมียใหม่ หน้าตาเหี้ยมากเลยหนูว่าหนูสวยกว่าเยอะ มันก็เกิดการคิดถึงกันเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งที่ชาวราศีพฤษภรู้สึกว่า ในช่วงนี้ชีวิตฉันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ มันสักพักใหญ่แล้วแหละแต่มันก็มีอะไรบางอย่างที่เข้ามาเกี่ยวโยงนะอาจจะเป็นคนแดนไกลก็ได้หรือว่าเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศเลยอันนี้ความหมายเดียวกันเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ในเรื่องของอะไรจะได้พบเจอกับใครบางคน ที่เข้ามาในชีวิต แต่ในบางครั้งเราก็รู้สึกว่า เราต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เวลาที่เคยได้อยู่กับตัวเองอาหารที่เคยได้กินอร่อยๆมันจะห้าม ฉันกินหรือเปล่า สถานที่ที่เคยไปเราอาจจะต้องงดเพราะ จะต้องแบ่งไปให้กับคนที่เรารู้สึกดีด้วยนะสำหรับคนโสดจะเป็นในรูปแบบนี้จะรู้สึกว่า กลัวเหลือเกินนะกลัวว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมโดนหักหลังเหมือนเดิมความเป็นตัวของตัวเองหายไปส่วนท่านใด ที่แต่งงานแล้วครองเหย้าครองเรือนแล้วก็ขอให้ระวังเรื่องของอะไรเนี่ยไพ่เดอะมูนเนี่ยเป็นเรื่องของอะไร การกระทำการพูดที่มันบั่นทอนความรู้สึก ทำให้เรากลายเป็นว่าฉันเป็นคนไม่ดีอยู่ตลอดจากคนที่เคยมั่นใจในตัวเองแต่พอมาเจอสิ่งนี้ปีแรกก็ไม่เท่าไหร่อยู่กันมา 2-3 ปีจนมีลูกมีเต้า แล้วมันก็เริ่มเกิดอาการสิ่งเหล่านี้ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีพฤษภ อาจจะต้องตัดสินใจในเรื่องของอะไรจะจบหรือเปล่าอาจารย์ หรือจะต้อง ไปแบบนี้เรื่อยๆนะอันนี้เป็นเรื่องของการตัดสินใจเอาเป็นว่าถามว่าสถานการณ์จะดีขึ้นหรือเปล่าอาจารย์ว่าแนวโน้มอาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้ในทางความรู้สึกเนี่ย ถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์แล้วมันมีอยู่3ทางให้เราเลือก แต่ไฟไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับคำว่าครอบครัวนะ ถ้าเจอเหตุเพศภัยหรือว่าอันตรายต่างๆมนุษย์จะตัดสินใจอยู่3ทางแค่นั้น นิ่ง ถอย แล้วก็สู้มันมีอยู่แค่3ทางแต่คำว่าสู้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะทำให้พัง เพราะนั้นมีอยู่อย่างเดียวคือมีอยู่2อย่างก็คือนิ่งแล้วก็อดทนอยู่อย่างนั้นแล้วก็ต้องมาถามจิตใจว่าการอดทนของเรามันคุ้มกับเวลาที่เดินไปทุกๆวันหรือเปล่า หรือว่าการที่เรานิ่งอยู่แบบนี้มันจะทำให้ลูกเรามีความสุขจริงหรือเปล่าไม่ เพราะฉะนั้น จำไว้เลยว่าเด็กมีสัญชาตญาณ พ่อกับแม่อยู่กันเพราะว่า อยากให้หนูมีความสุขแต่จริงๆแล้วพ่อกับแม่อาจจะไม่มีความสุขเลยก็ได้แล้วถามว่าถ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่ ไม่มีความสุขเลยแล้วจะเอาความสุขจากที่ใดไปมอบให้ลูกเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการโกหกโดยทั้งสิ้น ถ้าอยู่ไม่ได้ก็คือจบแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตใหม่ส่วนลูกเขาก็เจริญเติบโตไปในแบบของเขา จำไว้ว่าบรรยากาศถึงจะไม่มีใครพูดอะไรก็แล้วแต่แต่เชื่อเลยว่าทุกคนสามารถสัมผัสในบรรยากาศนั้นได้เพราะนั่นคือพลังงาน อาจารย์สอนไว้แบบนี้เลยนะอ่ะเอาแค่นี้แล้วกันเอาเป็นว่าเรื่องของความรักมีประมาณนี้ส่วนในเรื่องสุขภาพสำหรับชาวราศีพฤษภระวังเกี่ยวกับเรื่องของคอระบบหายใจนะการเป็นหวัดเป็นหืดหอบภูมิแพ้ต่างๆเอาไว้แค่นี้ส่วนในเรื่องของอุปสรรคเอาไว้นะ ไพ่สรุปขึ้นมาระหว่างทางช่างมัน แต่ไพ่สรุปขึ้นมา6ไม้เท้าหมายความว่าชาวราศีพฤษภ อุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานอันนี้เกี่ยวกับงานเลยไม้เท้า งานก็จะผ่านพ้นไปได้หรือถ้าใคร จะต้องมีในเรื่องของโครงการประมูลต่างๆอาจจะต้องต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องของการหัว การมีเส้นมีสาย อ่ะอาจารย์ว่ากันแค่นี้เดี๋ยวขอสรุปไพ่2ใบ หนึ่งเหรียญ เดทยังไงก็แล้วแต่ การจบคือส่วนหนึ่งนะการจบในชีวิตคือส่วนหนึ่ง เพื่อจะเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามา แล้วมันรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้บางครั้งบางคราวต้องทิ้งภาระบางอย่างไว้ ถ้ากรรมอยู่สองมือเนี่ยอย่างที่พระพุทธเจ้าบอกเลยกรรมแม่งก็คือเงี้ยยึดติดอยู่กับมันแต่ถ้าเมื่อไหร่เราปล่อยมันก็จะหายเมื่อยแต่ถ้าในกำมือของเรามันมีแบงค์20แม้แต่มันมีแบงค์พันลอยอยู่2ใบว่ะ เราก็ต้องปล่อยบางครั้งสิ่งที่เราอยู่อาจจะไม่ได้ส่งเสริมในเรื่องของประโยชน์เรามากมายก็ปล่อยมันทิ้งไปแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มจากสิ่งเล็กๆลงทุนให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้ ขณะที่เรา มีต้นทุนน้อยสมองเราจะทำงานมากขึ้นขณะที่เรามีเงินมากขึ้นในการลงทุนเราจะใช้สมองน้อยลงเพราะฉะนั้นให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆแล้วสิ่งที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น กับชาวราศีพฤษภที่รักขา ว่าแบบนี้อ่ะ หลังจากนี้อาจารย์ก็จะขายกระเป๋าแล้ว ขายกระเป๋าขายกันโต้งๆเลย ก่อนที่จะขายกระเป๋า มาร่วมกันทำบุญกับโครงการสะพานบุญ เพื่อพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเลือดสายเลือดอะไรก็แล้วแต่ แต่เราก็ได้มี ส่วนหนึ่ง ได้ช่วยเหลือสังคมได้ช่วยเหลือประเทศได้ตอบแทนแผ่นดินผืนนี้กับโครงการสะพานบุญเพื่อ พี่น้องผู้พิการ อาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกับเราหรืออาจจะเป็นพ่อแก่แม่แก่ ที่ไม่ใช่สายเลือดเราบางคนยากจนมาก แล้วก็เดินไม่ไหวบางคนเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตลูกๆก็ไม่มีเงินซื้อรถวีลแชร์ให้กับ คนแก่เหล่านั้นเพราะนั้นตามเบอร์โทรศัพท์นี้ 120-898-0765 ตามเบอร์บัญชีนี้เลยชื่ออาจารย์เบอร์โทรไม่ใช่นามสกุลอาจารย์เลย นะ อย่างน้อย เราก็ได้ทิ้งอะไรไว้บนแผ่นดินผืนนี้แผ่นดินผืนนี้บางคนอาจจะบอกว่าไม่น่าอยู่เลย แต่จริงๆแล้ว แผ่นดินผืนนี้ไม่เคยทำร้ายใคร แต่คนที่อยากจะย้ายไปอยู่ประเทศที่ดีๆมันเกิดจากบุคคลในน้ำมีปลาในนามีข้าวจำไว้แค่นี้ เราเกิดในผืนแผ่นดินเดียวกันแต่ทำไมบางคนยากจน แต่ทำไมบางคนเป็นคนชั้นกลางทำไมบางคนถึงร่ำรวยมหาศาลเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไม่เกี่ยวกับคำว่าประเทศมันอยู่ที่ตัวบุคคลแต่สำหรับทัศนคติของอาจารย์ อาจารย์เป็นหนี้บุญคุณแผ่นดินไทยมาก อ่ะแค่นี้ละกันเพราะจะต้องขายของ อ่ะ ท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินท่านใดเริ่มทำธุรกิจหรือบางครั้งบางคราวแม่มัน อยากจะมีอะไรมาเสริมดวง กระเป๋าสตางค์ สุพิชยา กระเป๋าสตางค์เสริมดวง เรียกทรัพย์ สีส้มมาแล้วที่ราคาซิปรูดได้ ซิปรูดได้พอต่อไปด้านในเนี่ยโอเคถ้าทางฮวงจุ้ยตามสีฮวงจุ้ยเนี่ย ดินเสริมดินดีแต่ดินต้องจำไว้ว่าดินคือแม่แผ่นโลกเราคือแม่เพราะฉะนั้นด้านในนี้ก็จะกลายเป็นสีธาตุดินทั้งหมดเลยฮะ ส่วนอันนี้เหมาะกับคนธาตุอะไรจริงๆแล้วอ่ะอาจารย์บอกเลยว่ามันมีทั้งธาตุประจำตัวเราแล้วก็มันมีธาตุส่งเสริมเรา เพราะฉะนั้นสีส้มอยู่ในธาตุไฟ นะใครเกิดธาตุไฟหรือว่าทำงานเกี่ยวกับธาตุไฟอะไรก็แล้วแต่สามารถที่จะใช้สีส้มได้จริงๆมีหลายเฉดมีหลายเฉดแล้วก็มีหลายสีตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นเชื่อว่ากระเป๋าสตางค์ เป็นที่อยู่ของเงินทอง กระเป๋าสตางค์ สามารถที่จะเรียกทรัพย์ได้คนจีน คนญี่ปุ่นมีความเชื่อแบบนี้ จนทำให้ประเทศเหล่านี้กลายเป็นผู้นำในเรื่องของการหาเงินหาทองและตอนนี้สังเกตดีๆว่าประเทศจีนกลายเป็นว่าจากประเทศที่ยากจนมาก กลายเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรือง เผลอๆใกล้ๆกับอเมริกาที่บอกว่าเป็นเจ้าโลกด้วยซ้ำไม่ใช่หำนะเจ้าโลกมันคือเศรษฐกิจที่มันโตขึ้น เพราะฉะนั้นความเชื่อเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องงมงาย ถ้าเรามีสถานที่อยู่อาศัยให้กับเงินเชื่อเถอะว่าเงินก็มีความสุขอยากจะอยู่รู้สึกปลอดภัยเพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์สั่งรวยกระเป๋าสตางค์สุพิชยารุ่นนี้เท่าไหร่อาจารย์เทพ 13,900 สำหรับรุ่นอาจารย์ปรับให้ดีเลยนะ ปรับรุ่นนี้ดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว แต่ในราคาที่ยังคงคุณภาพอยู่ 13,900 ส่วนรุ่นพรีเมียมด้านในที่เห็นนี้ 29,700 อาจารย์ก็ขอบอกเลยว่าชีวิตมันไม่ได้ง่ายหรอก ถ้าย้อนกลับไป40กว่าปีที่แล้ว อาจารย์ก็คงอายุประมาณสัก9ขวบ10ขวบ ขณะที่แม่อาจารย์บอกว่า ลูกๆจะต้องย้ายไปอยู่กับพ่อที่กรุงเทพ ใจมันหายนะจากการที่เราเป็นเด็กบ้านนอก จากการที่เราได้อยู่กับนากับเราที่เราได้อยู่กับกองฟาง อยู่กับยางรถ ที่เอาไว้ปั่นจนฟันขโมง ในช่วงฤดูฝน เราก็ได้ไปเก็บมะม่วงเก็บลูกกระท้อนวิ่งกับญาติพี่น้องใน หมู่บ้านนั้น หลังจากที่แม่บอกว่าต้องย้ายไปอยู่กับเสด็จพ่อที่กรุงเทพ อาจารย์บอกเลยว่าความเศร้ามันครอบงำอาจารย์ระหว่างที่จะต้องเดินทางเนี่ย ตอนนั้นอาจารย์อยู่ที่อรัญญประเทศ เป็นจังหวัดแล้วก็เป็นตำบลที่ติดกับประเทศเขมร แล้วสมัยก่อนเนี่ยเขมรมันมีสงครามกันอยู่ก็คือเขมรสามฝ่าย เขมรแดงเขมรเขียวเขมรอะไรไม่รู้มันตีกันเอง แล้วหลายๆครั้งที่ลูกระเบิด มันก็พลาดเข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทย ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็ต้องวิ่งลงหลุมบังเกอร์แต่ถ้าขณะที่เรียนหนังสืออยู่ก็ต้องวิ่งลงรู เพราะฉะนั้นมันมีความสนุกสนานในความเสียวของเด็กๆอยู่ คำแรกที่แม่บอกว่าต้องย้ายมาอยู่กับพ่ออาจารย์บอกเลยว่าใจตกไปอยู่ที่อาตุ่ม สามคนพี่น้อง นั่งรถ ของพ่อกลับไปที่กรุงเทพ บอกได้เลยว่าอาจารย์เนี่ยแม่งร้องไห้จนยันกรุงเทพแล้วมาถึงกรุงเทพมาถึงบ้านพ่อ ร้องต่อไปอีก1 สัปดาห์ไม่ได้อกหัก คิดถึงยายคิดถึงน้าคิดถึงญาติญาติคิดถึงตาคิดถึงทวด มันคิดถึงเต็มไปหมดเพราะความทรงจำในวัยเด็กแล้วมันมีความสุขในรูปแบบของเด็กชนบท การที่เข้ามาในเมืองกรุงครั้งแรกอาจารย์บอกเลยว่าเพื่อนมันก็แซวอาจารย์เพราะหมู่บ้านที่อาจารย์อยู่เนี่ย <coughs> ตาทวดกับยายทวดเนี่ยเป็นคนโคราช แล้วหมู่บ้านเล็กๆตรงนั้นน่ะตำบลบ้านท่าข้ามจังหวัดสระแก้วในปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนเป็นปาจีนพูดภาษาโคราช โคราชบ้านเอง เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะมีสายเลือดของคนโคราชด้วย แล้วก็จะมีสายเลือดของคนลพบุรีด้วยทางตาทวดยายทวด ทางฝั่งแม่นะคนลพบุรี ทางฝั่งยายก็จะไปเป็นคน โคราชนะเพราะฉะนั้นมีเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆมันสำเนียงมันก็จะกลายเป็นว่าเราก็พูดออกโคราชเพื่อนก็งงมึงพูดภาษาอะไรวะไอ้สัตว์ภาษาไทยไงไอ้ควายฮะ เพราะฉะนั้นเอาแค่นี้ละกันเดี๋ยวอาจารย์จะต้องไปต่อ 13,900 สำหรับรุ่นคลาสสิกส่วนรุ่นพรีเมียม 29,700 ตามนี้เลยแล้วก็ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้ไม่ขยับไม่ได้แล้วอาจารย์ ยิ่งใหญ่เขาเรียกว่าถุงเงินใหญ่ร่ำรวย แล้วสำหรับกระเป๋าอาจารย์เทพเป็นกระเป๋าหนังแท้งานเย็บมือ 100% แล้วการันตีในเรื่องของด้ายในเรื่องของซิปถ้าพังส่งมาให้อาจารย์ซ่อมให้ไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งใดๆทั้งสิ้น แค่นี้ละกันที่ละขาหลังจากนี้โฆษณาให้กับลูกศิษย์ลูกหาก่อน ร้านบูไทยสาขาเยอรมนีรับสมัครพนักงานนวดโทรไปตามเบอร์นี้โทรไปหาคุณเล็กเนี่ยไปหาเจ๊เล็กเลยโทรไปหาเจ๊เล็กกินฟรีอยู่ฟรีมะขามแม่แดนของดีเมืองเพชรบูรณ์โทรติดต่อกันไปเองนะ ครูชลลี่ ท่านใดอยากจะฝึกสนทนากับชาวต่างชาติอยากจะมีผัวฝรั่งอยากจะมีหุ้นส่วนอยากจะทำการค้ากับฝรั่งก็ครูชลลี่ สอนออนไลน์ ส่วนในเรื่องของอาหารการกินสตาร์ชาบูปิ้งย่างอิ่มไม่อั้น188 บาทจรัญสนิทวงศ์60ท่านใดอยากจะทำตาสองชั้นก็สามารถจะปรึกษากับครูชลลี่ไม่ใช่เฮ้ย แพทย์หญิงทิติการ ปรึกษากับแพทย์หญิงทิติการก็ตามรายละเอียดที่เห็นด้านบนนี้ อีกสักหน่อยหนึ่งสำหรับเหรียญดวงพิชัยสงคราม 1,999 บาทช่วยเสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภให้เรา ศูนย์ฟื้นฟูภายในรถมิสเตอร์ที ที่อาจารย์พูดไปทั้งหมดไม่ได้จ่ายเงินให้อาจารย์อาจารย์แค่อยากจะทำอะไรบางอย่างให้กับลูกศิษย์ลูกหานะที่ดูอาจารย์ส่วนในเรื่องของอาหารการกินก็ต้องคิดถึง CK งานบวชงานวัดงานแต่งงานศพ คิดถึงไก่ทอดคิดถึง CK ที่รักขา แล้วก็อีกสักหน่อยหนึ่งเมื่อกี้อาจารย์จะพูดเรื่องอะไรวะเฮ้ยแป๊บเดียวลืมเลย อะไรวะ งงอ้าวช่างมันไม่เป็นไรเอาไอ้ไข่แล้วกันอ๋อ อาจารย์หมายความว่าท่านใดอยากจะรู้ว่าตัวเองเกิดปีพศนี้ แล้วไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนธาตุอะไรบางครั้งบางคราวไปซื้อของมงคลไม่ว่าจะเป็นหินไม่ว่าจะเป็นกำไลแล้วไม่รู้ว่าตัวเองควรจะใส่สีอะไรเพื่อมันส่งเสริมดวงชะตาตัวเอง อาจารย์ให้คำปรึกษาฟรีเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณธาตุต่างๆนะบางคน อาจจะนับพศจากความเป็นสากลก็คือปฏิทินของจูเลียสซีซ่า1 มกราคือปีใหม่แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเสริมดวงสิ่งเหล่านี้ถ้าอะไรที่เกี่ยวกับฮวงจุ้ย นะสีต่างๆกำไลพวกเนี้ยเราต้องยึดหลักของจีนก็คือขึ้นปีใหม่ในวันที่4 กุมภาส่วนถ้าเป็นของไทยมันก็จะกลายเป็นว่าในช่วงเมษายนเป็นปีใหม่ของไทย เนี่ยเพราะฉะนั้นอาจารย์จะคำนวณแบบจีน เนี่ยเดี๋ยว ไข่รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง อุ้ยไอ้เหี้ย เฮงใครเฮงมัน เฮงใครเฮงมันที่ละขา346 346จากไอ้เจ้าไข่เอ้าอาจารย์เอาเท่านี้แล้วกันสำหรับชาวราศี พฤษภ